ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มบามคนเดิม ป้าต่อยคนมีเส้นนะครับ และบ่าวเขียดนะครับ ก็ได้เดินทางมานำกันนะครับ เพื่อนะครับมาขอโชคลาภที่ศาลเจ้าพ่ออ่างคำนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปพ้อทีมงานนำกันนะครับท่านผู้ชม หนุ่มอาม บ่าวเขียด ป้าต่อยเข้าไปด้านในแล้วนะครับ นะครับ นี้มานะครับ รถของผมเองครับ มานี่ ทะเบียนรถก็นะครับ 2643 นะครับ ไป เดี๋ยวไปพ้อหนุ่มอามนะครับ สร้างถวาย 29/7/2566 นะครับ มีพระพุทธอ่างคำธรรมเมตตา และเพิ่นเอาผ้าปกปิดพระพักตร์หรือใบหน้าของพระพุทธรูปไว้นะครับ และบ่ทันได้กล้าไปเปิดของเพิ่นนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย แม่ยัง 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 ตัวยังนี่ ตัวยัง ฮึด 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 ตัวยังอาม
วิ่ง เอาวิ่งไปเอาวิ่งแล้ว
มันนี่หยัง
อิหยังเลย
โอ้โห เป็นสัตว์ประหลาดเลย บ่เคยเห็นในเทื่อนี่
แต่ว่าเห็นแล่นอยู่
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมซูมให้ดู
แล่นขึ้นไปบ่
ว่านี่ นี่อามเห็นปะ
เอาเป็นตัวหยัง เออ บ่เคยเห็น
ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ
นั่นแปลก
เออ ท่านผู้ชม นี่ไง
เคยเห็นไหมครับท่านผู้ชม
นี่ นี่
กล้องนุ่มอามสิชัดมากนะครับ ของผมบ่ค่อยชัดปานใด นี่ครับ ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ แต่วิ่งเร็วมาก
อันเนี้ย ตัวเนี้ย
แปลกนะครับ แต่นับเบิ่งขากันหน่อยจะขา
โอ้โห บ่เห็นเลย ไป
<laughs> เป็นอาจจะเป็นบริวารเจ้าพ่ออ่างคำก็ได้นะครับ ร้อน อากาศก็เป็นสิ้นเย็นสำหรับมื้อนี้ เอาพวง บ่าวเขียด บ่าวพวงมาลัยเพิ่นไปนะ ลมแสดงว่าลมตีมา บ่าวเขียด
แล้วลมแห้งหนาว
เขียด เก็บพวงมาลัยขึ้นนำ นี่ นี่ พวงมาลัย เห็นบ่ นั่น เก็บขึ้น เก็บขึ้น อยู่พี้นำ พี้นำ เขียด เขียด เฮ้ย นี่ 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 นี่
ลมแห้ง
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บพวงมาลัย บ่าวเขียด พูดไม่รู้เรื่องเลย นี่คือศาลเก่ามันนะครับ บ้านเลขที่นี่เคยออกดู 9/99 หรือ 9 ทับ 1 ทับนี่เป็น 1 ก็ได้นะครับท่านผู้ชม 9/99 นะครับ ข้างในนี่ก็ยังเป็นเลขใยแมงมุมนะครับ 71หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม71ตัวข้างบนนั้นเป็น8ก็ได้นะครับเป็น871ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนแล้วก็ ปัดกวดเบิ้งในเบาเขียเพิ่นกวดมองสินั่งเพิ่นบ่กวดเด้
ไปบอกเพิ่นกวดอยู่แต่ก่อนยังไปกวดรอบ
เออเพิ่น เออว่า
โอ้
นะครับ เพิ่นบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวสิไปกวดเองนะครับท่านผู้ชมเอาตามนั้นนะครับโอเคครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องมาวิน Channel ก็ต่อทีด้วยนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกช่องเลยนะครับทั้ง 3ช่องเลยนะครับผม
คือ ช่องหนุ่มอาร์มช่องมาวิน ช่องป้าต้อยด้วยค่ะ
ก็วันนี้ท่านผู้ชม คือเรามาอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่ออ่างคำนะครับซึ่ง ตะกี้เขามาเอาวิ่ง เขาเจอพระพุทธรูปเจอเนี่ยเป็นสารเห็นปะ
แม่นแม่น
มาต่อย
เพิ่นสร้างบ้านแล้วตอนนั้น
เออ เป็นใส่ไปแล้ววันที่นี่ ก็คือ พ่อมาเที่ยวนี้ เป็นท่าที่แสดงว่าเอาวิ่งเป็นคุ้มทานอยู่
เป็นน้องเป็นเห็นแล้ว
เพิ่นหัวแต่เฮ็ดแล้วใหม่เพิ่นเลยปกไว้นะ
แม่นบ่
เฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้คือกัน
หรือว่า จะเป็นการเปิดบ่หรือยังไงเป็นการจังมาแบบว่า คล้ายๆแบบเปรียบเทียบบวงสรวงสิไหม หรือยังไงเอาวิ่งว่ะ
บ่ทันได้เปิดเนตรเด้บ่ทันได้เปิดนี่เพิ่น ก็สิอาจสิเป็นประมาณนั้นล่ะมั้งเฮ็ดจั่งใด
เห็นปะ ถ้าเราพูดเพราะว่าเบื้องท่าทางชีวิตแล้วมันเก็บเพราะ หนามันงามมันปะ สวยเลยเอาวิ่ง สรุป โอ้
ไปว่าเสือ
อันนี้ไฟแช็กตัวนี้นี่ ไฟแช็กเปิดไหมนี่
เอ้
พูดนี่ถุงเก็บเก็บกบเก็บอย่างดี
โอ้ย
เอาตัวถูกผู้หอมเลย ถูกหอม
ถูกหอม
เออ
ถือว่ามัน พวกมันนั่นมันควรคักโพด
ธูปหอม โอ้ธูปหอมเดี๋ยวนี้
ว่าได้จุดกับห้องแล้วเนาะ
แต่ครับเปิดไม่ได้ป่ะนี่ตรงนี้
บ่เปิดหลายหม้องแล้ว มันหลายกิน
มากราบไหว้ขอไปน้ำกันนะครับท่านผู้ชมเด้อครับ
มันใกล้ไป
ที่เรียบร้อยแล้ว บอกกล่าวไปพร้อมกันกับศาล เจ้าพ่ออ่างคำหรือผู้อ่างคำห้องนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็ เอาอันไหนดีเลขถูกเรียบที่
แม่น
นะครับ
ไม่ละมั้ง นั่นละ นั่นแล้ว
อันนี้เบิ้ง
อ่ะแล้วไป
เบิ้งเดี๋ยวยังไม่จุดถูก
คือว่า
นี่
คือว่าจุด
เขียน ไม่จุด
คือ
เอาคนว่าแก้จุดเดียว
คือว่าจุด
เอาจุดถูกแล้ว วิธีการจุดไฟแช็กเขาสีบ่คือเฮาดิ เอาวิน เฮาอันนี้โปนวะ แต่นี่วิธี บ่คือเฮาดิ เอาอย่าจุดโดนแล้วเดี๋ยวอันนั้นมัน ไอ้กระเด็นออกสิใส่บ่คุ้มกันเลยท่านผู้ชม ไฟแช็กมื้อนี้ เราถึงไฟแช็กราคาถึงเนาะ มาท่านผู้ชม นี่หยัง
โอ้โหมีอย่างเองแบบยิบทางผม เป็นขาว
ว่าคือท่านผู้ชมที่ผมพูดเอาว่าคือผมพูดแบบเข้ามายาตนยาเมืองเรียกว่ามีทางอย่างของดีแบบ พ่ออากาศเนี่ย
เอาเห็นขาวๆแบบไป
นี่แหละว่าอาคือถึงถามว่าเอ็นหยัง ลมมาอาวินลมมา มีเสียงลม
แต่ว่าโน่นนี่โน่นหอนี่โน่นหอนี่ก็บ่
อ่ะท่านผู้ชม
บอกกล่าว
บอกกล่าวครับ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุสาธุสาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าพ่ออ่างคำพระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาและ วิญญาณทุกท่านทุกดวง ทุกองค์อยู่สถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วยเบ้าเขียด ก็ได้เดินทางมาสักการะบูชามาขอเพิ่งบารมีนำเจ้าพ่ออ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีความเมตตาผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้มีอิทธิฤทธิ์ ผู้แก่งกล้าด้าน เวทมนต์หรือความดีความงาม มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจแน่วแน่มาก ขอเพิ่งบารมีเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับ FC ทางบ้านทั่วโลกให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ โดยการมาขอโชคลาภ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2566 โดยการจุดธูปเสี่ยงทายพร้อมด้วยเขย่าเซียมซี มื้อนี้วันนี้ขอให้ เจ้าพ่ออ่างคำโปรดผายให้ลูกให้หลานได้3โตตรงๆไปฝากไปตอน FC ทางบ้านสู่ผู้สู่คนให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นได้มีเงินมีทองพอได้มาบูรณะสร้างศาล ต่อเติมโน่นนี่นั่นให้กับ สถานที่แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองเหลี่ยมใสขึ้นกว่าเก่า ก็ขอให้เจ้าพ่อได้โปรดผายให้โชคลาภ3โตตรงๆด้วยเทินสาธุสาธุ
ปังๆหมดนี่เนาะ
เราตอนปีใหม่ต้องปลอดภัยทุกคน
สาธุ เขย่าจำสิ
เอาไป
<laughs> คือว่าเขย่า
ฮะขาวิ่งกับเยาของเอียง เอียงกันตะเนาะ
เขย่าก็ได้3ตัวเลยแล้วเนี่ย
แต่ได้สามตัว
แต่ว่า3ตัวที่เขาว่าเขาถึงอยู่กับเจ้าพ่อเลย เจ้าพ่อก็สิหยิบให้เอาให้ได้
เอา
เลขท้าย
เอาไปกินไปไหนนะ เฮ็ด
เอออย่าไปอย่าปาไปทัวเด้อเพราะว่า
เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่
ไฟสิไหม้
เอาถุงมานี่เร็ว
ไฟสิไหม้ไฟสิไหม้
เดี๋ยวไฟมันสิไหม้
จ้า
เอามา
ไฟไหม้ป่าได้เขียดได้
เออ หมายแรกครับผม อันนี้อะไรล่ะ หมายแรกครับผมได้มา หมายเลข4ครับ
หมายเลข4หมายเลข4ตรงกับทะเบียนรถอย่างเลข4
เอ้า2643
สาธุ
ทำไมถึงค้างแบบนี้ ครั้งที่2ครับท่านผู้ชม
สี่แล้วเนาะ
หมายเลข1ครับ
หมายเลข1 1กับ7พี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม
41ครับ
สี่
4
ไม้ที่ 3
1 412ครับผม
หืม
412 หรือ472นะครับท่านผู้ชม
412
โอเคครับ
412
สวยเลยอ่ะตัวเลขดีนี่บ่ได้เห็นโดนเลย
ครับก็นะครับเป็น
412
บ่ได้เห็นโดน
ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ที่ยัง412 472มาผม
412
412
412 472
โอ้ยเจ็บบัง
โอ้แต่ว่าสงสัยถ้านี่ละมันกันเห็น
ก็มี
เห็นแวบๆเลย
คือเนี่ยไฟเราลงไฟมันเนี่ยมากอยู่นะ มองข้างนอกมองไม่เห็น เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไร นะครับ เสียงไอ้
ตามมานี่ยามใดคิดพ้อแต่ไอ้ช้างมาให้ตี
ที่อาว่ามาชวนอาไม่ได้มาดิชวน
แม่น เอออามบ่ได้มา
คืออาไม่ได้มา
ช้างมาให้ตีเดียวแม่น
เขาอีนะ คนลุก
อืม
จริงๆโอ้ย
ว่ามัน
เนี่ยแต่กี้
ตาฝาดกับบ่แม่น
ข้างๆสิมีอุ๊ย
พอเห็นแบบมันผ่านมาเป็น
อาเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮา จังใดดีล่ะเฮา เฮ้ย ถึงเขียน
เลขธูปไม่เบิดไว้
บ่ ให้เขาก็ได้ตัวเดียวนึง
ครับตรง อู้เดี๋ยวนี้เอาตรงเลย
อืม
มันเป็นขนลุกจังได
เออ
อืม
เป็นแบบตรง
มันเป็น
มีความรู้สึกแบบ
เย็นวูบวาบวูบวาบมากทีละบาทนะครับ
เย็นว่าที่ไหนขนลุกแต่ที่บอกว่ามื้อนี้หนาวกะ บ่แม่นมันก็เอาร้อนๆจักหน่อยอยู่
อืมสาธุเด้ อเจ้าพ่ออ่างคำ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้เจ้าปู่แม่กอง
แต่รู้สึกได้เลยว่า
ตอนออกจากบ้านมามันเป็นเอาๆเลยอากาศเอาๆ
มาขอเลขดี
แม่น
อากาศเอา
แต่รู้สึกได้ว่าขนลุก
แต่ว่ามาฮอดตรงจุดนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นเย็นๆ
ขนลุกขนลุก เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยว
อิหยัง
นะครับ
เห็นหยัง
เสียงเหยียบไม้แก้ขึ้นนี่
เอาน่ะ
อะไร
ท่านผู้ชมไฟแฟลชที่อยู่ตรงกล้องส่องมา กระทบกับ ตาเดี๋ยวมอง
มันมองไม่เห็นเลย
บ่เห็นด้านหลังกล้องเลยครับ
ไปเอาไฟฉายบอก
อืม
เห็นไหมบ้างไงไฟฉายบ้างนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องไฟไปเลยนะครับ
เอาเห็นมั้ย เนี่ยนี่เสียงเหยียบแกะบ้างไหม
เสียงคนย่าง
อือ
เหยียบใบไม้
บ่แม่นสิเป็นอาม
เอาค่ะท่านผู้ชม
บ่แม่นสิเป็นผู้เดียวกัน
ฝากคลิปนี้ไว้นะ
เฮ็ดเอา
ที่เอาเห็นแบบๆที่ทางนี้ตอนที่
ไว้กัน
คันนี้
นะคะ
แรก
นะ
เอาสิพาไปเอง
ที่อำบอกเอาวิ่งมา ที่อาถอย ที่บอกวิ่งมาอำยางเข้าไปมาอำบอกว่า ต้องท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งนี่เด้อ5 5เดือนนี่แบบไม่คิดอีกนะ
อืม
มีความรู้สึกว่าคนยางตาม อี
ค่ะ
ความรู้สึกกันคนยางตามข้างหลังนี่แล้ววิ่ง
ครับ
มาเขียนไปไหน เอาไฟวะเออถือถุงมาถือถุงมา
ถุงไฟมาพี่
ถุงไฟมาพี่ถุงมาเอามาอยู่เลยเอามายกมาเลยยกมาหมดเลย
ยกมาเลยอ่ะไอ้ใช่เฮ้ยไอ้เกียรติ
เออ ยกมาเลย บ้าเขตเป็นเอาไฟมาทำท่านผู้ชม
ไฟ
ไฟฉาย
อันถุงไฟฉาย
นี่ถุงไฟฉายผม
ถุงไฟถุงไฟ
โอเคนะครับ เอ้า
เฮ้ออิหยัง
คือมีแก้วอยู่ข้างใน
เอ้า
ก็นี่แหล้วอามบ่เข้าใจ
อาวินอาต่อยมีแก้วใบนี้
โจก
ฮะ
โจก
โจก
เป็นเลือดปะ
แม่น
เอ้าเดี๋ยว ธูปอิหยังเป็นกำคือไปอยู่ใต้หั้น
แปลกที่ดีเลยอาวินแก้วไหม แก้วคือไปอยู่หัน
นี่แหละปัญหามัน เฮ็ดให้เราต้อง
อ่ามีคนลุกอีคนลุกอี
คิดหนักเลยล่ะอาม
เย็นเย็นคนลุกอี ไปไหมไปอ่ะ
ลูกกัน
แม่นปะ
บ่ได้ตัวเดียวอยู่
เออ นะครับ
อืม
สระอนไปได้ไหม
หือ
สระอนไปเลย เออ
แต่ว่า
ต้องฟ้าวแน่เด้ต้อง เพราะว่าอยู่โดนบ่ได้นี่เด้
เอา เบิ่งเถากล้วยดิ
ถ้วยเป่า
เออ มันถือแก้วปะ
ถ้วยแก้ว
ถือยัง
ถ้วยแก้วโลลงจากคุณ เอาได้จับขึ้นมาตั้ง
มันมีเหล็กหรือบ่มี เอาบ่มีหรอกมั้งเอาว่าก็เห็นใครที่ยังถือแก้ว เป็นว่า
เปิดตรง เปิดแก้ว
มีเวลาที่ปัญหา
แสดงว่าลมแรงเด้
เบิ่งมันมีว่า
นี่มีอยู่เด้ตัวเลข เบิ่งทางเบิ่ง
ลมแรง ลมแรงเนาะค่ะ
ก็ลักษณะจังซี่มันคือจังแบบว่า มีคนเอาแก้วมาถวายเพิ่นแม่นบ่
แม่น
แม่น
มันที่นี่คือจังเพิ่นจำ
หือ
แบบจำคือจังจำเป๊ะใช่ไหม แล้วด้านข้างมันก็ซิดขึ้นเต็มเลย
คุย เขาเอิ้นว่าคุยแก้ว
ซึ่งกลางๆมันบ่เห็น
บัดนี้
แสดงว่าลักษณะที่อำวัด อาวินแน่นอนเลย
หือ
เอาสิเอาให้เกลี้ยงกว่านี้ ข้าวเหนียวสิคุยว่าให้เห็นแต่ลายถ้วย
เรือต่อยลักษณะคือการจำนะ
อืม บ่จำ
บักเขียดมันจำแบบนี้ปะ อะ อ๋อกินโดนแล้ว ลักษณะการจำผมว่าคุ้นๆอยู่ จำแก้วนี่ด้านข้างเป็นการจำแบบเป๊ะผมว่าลักษณะนี้คุ้นตาคุ้นตามาวิ่งจำแน่นอน
เอ้า กลางๆบ่มีแม่นบ่
เนี่ยว่า กินหึงติดจมูกเลย
คัน คันเอาคุยนะอาม ข้าวเหนียวเนาะท่านผู้ชม ผมจะคุย คุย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 อ้อมเลยเด้อต้องใส่แก้วเพราะว่าสิบ่จำ
บอกแล้วจ้ะ ตอนนี้เขาไม่ข่อยไป
ข้าวเหนียวอ่อนๆ
เออ
จ้ำแก้ว
ลอง
แล้วเขียด
ปลาแดกบองแซ่บๆเลยครับ
เฮ้ย
ฮะ
อ่านะครับ นี่เอาตรงที่ท่านผู้ชมผมไม่ได้บอกเลยที่ คือบางทีเราพยายามจะเตือนแบบว่าบ้านยาก มันจะยังไงล่ะ แต่ตัวนี้คือมีความรู้สึกว่าเจ้าของขนลุกแห้ง
อันนี้คือ
ขนลุกแห้ง
อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ช่วงจังหวะที่รอเลขธูปใหม่เนาะท่านผู้ชม
นะครับ ขนลุกแห้ง แต่ว่ามีความรู้สึกเลยอาวิน
ว่า
เขียดไปเอาแก้วมาดิ
หึ
อยากเบิ้งแก้วอย่างแห้งเลย
เขียดออกไม่ทางไหนมั้ง
เออ นี่แม่อำอยากเบิ้งแก้วตัวนี้แม่ มีความรู้สึกว่า
เขียดว่านี่เขาว่านี่
เออ
เอ็นธูปที่นี่บ่เอาธูปออกมานำ
เอาถูกออกมาเขียด อยากเบิ้งแก้วอย่างแห้งแก้วตัวนี้
แก้วแปลกเนาะคือไปตั้งอยู่จั่งซั้น
คือไปตั้งอยู่ในหัน
ธูปก็โลนลงไปพุ่น
ธูปปกติสิอยู่นี่
มันมีน้ำมีหยังมาเขียด เอามาไม่เอามาอีกนะ ที่นี่วิ่งอยากเบิ้งไหมเป็นอยากเบิ้งอีก
เอาลองเบิ่งเบิ่ง อิหยัง
เขียด แจ่มจังเลย ไปใช้เพิ่นกระแจงเกิน มันมีเลขรหัสการค้า เกี่ยวทุกคน 88500 8850030043
ร
อืมคือหลายแท้
หัสนัมเบอร์
เบอร์เจ้า นำเบอร์ขนาด
อย่าง0043 ตัวสุดท้าย43
043 43ของทะเบียนรถ
ตรงกับทะเบียนรถ
2643
เป็นบาร์โค้ด
ราคา 10 บาท 10 บาทได้งานปานนี้โอเคอยู่
แปลกเนาะเอ้าแก้วตัวนี้มาแต่ไสอีกซั้นน่ะ
มันนี่ว่า
นี่แหละ
อือ
เบิดไปใหม่
มันไปเอา
ไอ้เลขธูปไหม้แล้วแต่ว่าเลขธูปมันคือซับซ้อน
เอาคือยังไง
มันซับซ้อน
เอาซ่อนออก ให้เหลือแต่ซับ
ฮะ
เออ
เป
เลขธูปซับซ้อ็นนะ
น 292นะครับท่านผู้ชมเลขธูปไม่หมดแล้วครับ
292
เออท่านผู้ชมมันเป็นเลขซ้อนๆกันนะท่านผู้ชมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอากล้องมาดูเลย
292
นะครับเอาวินะ
เนี่ย
เอากล้องมาดูดีกว่าไปท่านผู้ชม
292อย่าลืมว่า29920
แมน ต้นนี้คนลุกอี
อืม
โบนี่คนลุกอี
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีความรู้สึกว่า คนลุกแห้ง
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนะคะ
ขนลุกแห้งอ่ะ แต่ว่าแบบ มันจริงๆ ว่าเลขทุกซ้อนบ่
เนี่ย
เลขทุกซ้อนบ่
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ดูรอบๆข้างศาลก่อนนะครับท่านผู้ชม มาอ้อมมาด้านหลังตรงนี้ก่อนนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป็นต้นเปื่อยนะครับท่านผู้ชม อุ้ย
น่ะ
เอา
อุ้ย
อาวิน
อุ้ยกับแก่
นี่ยังอาวิน
กับแก่
นี่ยัง
กับแก่ไง
เฮ้ย
ตุ๊กแก
ซึ่งมันนึกไหม
เออ เฮ้ยปาม
ไผอยู่ไผ
นี่ก็ตุ๊กแก
เอา
ตึงยัง
เออ
วิน
นี่แหละตุ๊กแกตัวนี้แหละ นี่ครับท่านผู้ชม
ว้าว
อุ้ย
ว้าวตุ๊กแกใหญ่
บริวารมันใหญ่
นี่แม่ท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ อุ้ย สั่นเลยขาสั่นเลย
ปาด อุ้ย
ฮะ
ตุ๊กแกใหญ่เหรอ
แมน
หรือขี้เกียจใหญ่
ตุ๊กแกลายอมายเลย
เดี๋ยวเห็นตุ๊กแกคิด
โอ้ย
โอ้โห
พ่อศาล
โอ้ย
ปู่ตาผาขาว
โอ้โห
จังซี่ละเลขธูปเขาเลย
โอ้โห ปังแน่นอน
โอ้ยแมนปังแท้
ปังแท้แน่นอนเลย
ว่านะ
ปังแท้
งวดนี้
กับแก
สาธุเด้อ
โอ้
นี่แหละวิน
ปังเด้องวดนี้ เสียงตุ่มบ่หันน่ะ
เออนี่แหละ
เห็นกับแกเฮ้ย
มันตกเต็นข้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเต็นใส่ข้อเดี๋ยววิน
เอาโอ้ยหนุ่มอามย่านกับแกเต้นใส่คอ
โอ้ย เฮ้ย โอ้ย
เหมือนดีนะ
ว้าย
ไป
เดี๋ยวมาค่ะท่านผู้ชม
จะเข้าศาลเพิ่นแล้วบริวารเจ้าพ่ออ่างคำ ไปเดี๋ยวไปดูด้านโน้นก่อนนะท่านผู้ชม เสียงยังหรอเย้ต่อย อันนี้คือพศนะครับพศที่สร้างศาล วันที่15 มิถุนายน 2548นะครับ2548 15 มิถุนายน 2548นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม ดูเลขธูปก่อน
ไหว บ่ขายหลาย
นี่ครับเลขธูปนะครับ เลขธูปเป็น292นะครับ แมนเลข9นี่
มันเป็นเก่าซับซ้อน
เลข9เป็นเลขซับซ้อนซ้อนกัน2ตัวแล้วก็เลข2ด้านล่างนี่ก็เป็นเลขซ้อน2ตัวครับครับ อ่ะ
อาวินเห็นไหม อาวินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอาวิน
งาไม่หักบ่อ่ะ <coughs> โอ้
ยังไงบ่
งาไม่หักแท้เลย เนี่ย ไปนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะได้กราบลาเจ้าพ่ออ่างคำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมด้วยเจ้าที่พระภูมิพระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุบาคนเดิมปาต้อยคนมีเส้นก็จะได้อำลาพาจาก ศิลาทั้ง FC ทั้งบ้านไปนำเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมปาต้อยคนมีเส้นพอทองแลคนเดิมนำเด้อครับ สุดท้ายเอ้ย
เอา เอาวิ่งกระดาษปิดกล่องเลยนี่
หน้าไม่แห้งโลดอ่ะ
กระดาษปิดกล่องเลยนี่
ไปนะครับสำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ